สวัสดีครับอยู่กับ The Wolf เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู ซับเมิร์สนะครับของสวนสาธารณะของหมู่บ้านผมเองนะครับ ที่โคราชโนนสูงเนาะ เป็นซับเมิร์ส750 วัตต์นะหย่อนลึกไปประมาณ 30 เมตรถึงจะได้ อันนี้ท่อออก นิ้วครึ่งลดลงมาเหลือนิ้ว2นะ ลดลงมาเหลือนิ้วหนึ่งขออภัยฮะ กับ แผง 320 วัตต์3แผงนะครับ อีกอันนึงไม่ได้ต่อนะครับเป็นอีกชุดหนึ่งครับ ซับเมิร์สสูบขึ้นถังตอนนี้ยังไม่ได้ต่อนะครับรอน้ำก่อนถึงจะเอามาหย่อนนะครับ กับบรรยากาศ หมอก นะครับหมอกดูพระดวงอาทิตย์ก็รู้แล้วนะครับหมอกปกคลุม นะครับเมื่อคืนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ หน้านี้เป็นหน้าร้อนนะครับแต่ว่ามีหมอกเนาะ เช้านี้ประมาณ 7 โมงเช้า เสียงปั๊มไหลแล้วนะครับ ขนาดแดดจางๆนะครับ มันดูฮะ ดูเงาที่มือผมก็ได้ดูที่พื้นนะไม่มีเงานะครับ แปลกเหมือนกันนะวันนี้เดี๋ยวพาไปดู แผงกันใกล้ๆอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่ฮะ ดูแผงนะ เป็น เขาเรียกอะไรอะ น้ำค้างน้ำแข็งอะเกาะ นะ ไม่มีแดดส่องถึงแผงเลยครับวันนี้ คือแผงชุดนี้นะ3แผง320 วัตต์ส่วน อีก2แผงนู้นก็เป็นซับเมิร์ส600 วัตต์นะครับซึ่งจะต่อเห็นทุ่นไหมฮะ ทุ่นตัวนั้นนะครับทุ่นตัวนั้นเอาไว้ ใส่ซับเมิร์สนะครับดูดขึ้นแทงก็จะตั้งอยู่ประมาณตรงเนี้ยนิ้วชี้ผมเนี่ย ตอนนี้น้ำก็ไหลแล้วนะดูอันนี้ท่อครับที่หยอดมาจาก ซับเมิร์สอันนี้สูบได้ประมาณวัน2วันอยู่เลยนะฮะ ดูนะฮะ นี่เป็นไงครับ น้ำไหลประมาณนี้นะประมาณครึ่งท่อนะ กับแดดหมอกๆอย่างนี้นะท่านดู มันก็ดีเหมือนกันนะสุดยอด นะไม่ต้องมีแดดก็ได้น้ำ ไม่มีจริงๆนะครับ ท่าน <laughs> อาจจะรู้ครับหมอกครับเหมือนป่าเหมือนเขาเลย ดู อึบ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  นะ ไงฮะ ไม่มีนะ ตัวนั้นเป็นหลุมนะครับขุดลึกไว้ประมาณ2 เมตรได้นะ เต็มบ่อ เก็บน้ำบาดาลนะครับอันนี้เป็นสวนสาธารณะนะครับ อยู่ติดกับ มอเตอร์เวย์นะครับสายใหม่ปกติมอเตอร์เวย์ก็จะมาเส้นนี้นะครับแต่ว่า มาเจอกับโคกสวนสาธารณะโคกหนองช้างบ้านผมก็เลยต้อง ทำแปลนนะครับใหม่นะครับ survey กันใหม่นะเพื่อหลบสวนสาธารณะตรงนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็เพิ่งเทปูน ตีนเสาไปเมื่อวานนะครับ กันลมเฉยๆนะครับ นี่เป็นโครงน็อกดาวน์ นะ โครงน็อกดาวน์แบบนี้นะครับ มันเหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับแล้วก็ประกอบกันง่ายๆเลย อันนี้เป็น ให้ดูไดอะแกรมแผง หมอกนะครับเนี่ย340 วัตต์นะครับ ค่าความสูญเสียบวกลบ 3% นะครับ ประมาณนี้แหละ 15 แอมป์ กล่อง control นะครับ นี่ฮะ กล่อง control ประมาณนี้เลย อันนี้ แรงดันที่94.8 นะครับหมอกเฟืองจางก็ต่อธรรมดาเป็น terminal circuit ใส่ surge ใส่ DC breaker ธรรมดานะครับ แล้วก็มีเนี่ยคู่มือใช้งานอย่างง่าย มาให้นะครับเป็นภาษาไทยเนาะ แล้วก็ ลงกาวนะครับก็กาวก็ไล่มาเนี่ยตามท่อ PE ลงมาเนี่ย ฝัง บูนโบกทับอีกทีหนึ่งครับกันหลุดกันหลุด ก็ถือว่า ไหลดีนะครับสำหรับ แผงยี่ห้อนี้ท่านดูเข้ามาจากจีนทั้งนั้นนะครับ ใครสนใจก็ลองสั่งดูนะครับผมไม่ได้ขายนะครับก็ลอง search หาเอาในเน็ตหาตามร้านค้าดูครับ เนี่ยนะยี่ห้อนี้ ส่วน ซับเมิร์ก็ ยี่ห้อนี้ นี่ นะ โอเค ไม่ได้ขายครับไปหากันเอง ตอนนี้ก็ยังไหลเรื่อยๆนะครับเอื่อยๆเพราะว่า แสงแดด ประมาณนี้ นะ คาดว่าคง ประมาณเดือนหนึ่งกว่าๆ ก็คงจะเต็มสระนี้นะครับ แล้วก็จะได้เอา ซับเมิร์สมาลง นะต่อกับแผงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อกับทุ่นนั้นทุ่นลอยไว้แล้วไม่รู้จะผุก่อนน้ำเต็มหรือเปล่านะ โอเคครับสักครู่แบตหมดนะอันนี้ผมกลับไปชาร์จมาประมาณตอนนี้เวลาประมาณ 15 นาฬิกา ก็สังเกตว่าหมอกก็หายไปหมดแล้วเหลือแต่ฟ้าหลัวๆนะครับ อันนี้เป็น สวัสดีคุณไว้ก็คือ จะมาบอกว่าไม่ต้องกังวลไปนะครับไอ้ ท่านที่อยู่แถวป่าแถวเขาแถวดงแถวอะไรที่มีหมอกเยอะๆนะครับทุกวันก็ไม่เป็นไรครับโซลาร์เซลล์เขาก็ยังทำงานของเขาได้อยู่นะครับแต่อาจจะไหลมากไหลน้อยก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของท่านเป็นหลักนะครับ เช่นว่า กำลังของโซลาร์เซลล์ของท่านนะครับคุณภาพของแผงโซลาร์เซลล์ของท่านคุณภาพปั๊มของท่านนะครับก็ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัย ของการไหลของน้ำทั้งนั้นนะครับผมถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่กำลังศึกษาอยากจะติดตั้งเนาะ บ้านใน ภูมิประเทศที่เป็นแถบป่าแถบเขาที่มีหมอกนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นหมอกควันหรือหมอกธรรมชาติหมอกหนาวก็แล้วแต่นะครับเหมือนกันครับแม้จะไม่ดีเท่า ที่โล่งนะครับเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์นั้นทำงานตามความเข้มของแดดนะครับของแสงนะครับ คือหมายความว่าหลอดไฟสปอตไลท์ส่องก็ติดนะครับ แต่ว่าดวงอาทิตย์นะครับ เป็น แหล่งธรรมชาติที่ปล่อยความเข้มของแสงมาเยอะที่สุดนะครับ ก็ นั่นแหละครับ ก็ให้ดูประมาณนี้